สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ยคือลมแท้จ้ามื้อนี้ ลมฝนจะมาบ่นี่ แม่เฮ็ดหยังจ้า
เก็บชะอม
เก็บชะอมบ่บ่แม่นผักคะบ่
เดียวกันนั่นแหละ
<laughs> แม่เก็บผักคะจ้ะพี่น้อง เก็บผักคะไป นึ่งกินบ่จ้าบ่หรือไปแกงใส่หยัง
หนึ่ง
เก็บไปนึ่ง นึ่งกินกับน้ำพริกบ่จ้า
นกหัวปลา
นึ่งกินกับหมกปลา แม่จะเฮ็ดหมกปลาบ่จ้า
นกปลา
โอ้ยวันนี้แม่มีเมนู ห่อหมกปลาจ้ะพี่น้องปลาอย่างแม่
ปรากฏว่า
อ่ะปรากฏว่า ปรากฏว่าเป็นปลา
ปรากฏหรอวะ
<laughs> ปรากฏว่าเป็นปลากดจ้ะพี่น้อง แม่ได้ปลากดมาค่ะพี่น้อง แม่บอกว่าจะมกปลากดค่ะพี่น้อง ตอนนี้แม่ลงมาตัดใบตองนะจ๊ะ แม่ลงมาตัดใบตอง ใบตองป้าข้างบ้าน <laughs> โอ้ยลมแห้งๆจ้ะพี่น้อง แม่ลงมาตัดเอาใบตองแล้วแม่เห็นผักคะนะจ๊ะแม่ก็เลยเก็บผักคะขึ้นเมื่อน้ำค่ะ ลมแรงมาก ขออภัยในเสียงลมด้วยค่ะพี่น้องถ้าเสียงดังกะ ลมแรงมาก เย็นเย็นจ้ะพี่น้อง สงสัยวันนี้ฝนจะตกแล้ว โอ้โหนะอยู่กลางทุ่งค่ะพี่น้อง ลมพัดโชยมาแต่กลางทุ่งเลยค่ะ เดี๋ยวถ้ารอรับชม ห่อหมกป่าของแม่นะจ๊ะพี่น้อง วันนี้แม่จะทำเมนูห่อหมกปลากดค่ะพี่น้อง ปรากฏว่าเป็นปลากด <laughs> เดี๋ยวรอรับชมกันนะจ้า ค่ะพี่น้องแม่กำลังจะทำห่อหมกป่าค่ะพี่น้อง เตรียมผัก หอมบัวผักชีเนาะค่ะผักอีตู่เนาะจ๊ะ
กำลังจะปรุง
แม่กำลังจะตำ พริกข้าวเบือตำข้าวเบือจ้ะ เตรียมเครื่องปรุงเนาะค่ะ เอาหมกป่าก็ใส่ข้าวเบือบ่จ้ะแม่
ใส่ตัว
ใส่ข้าวเบือนำเด้อค่ะพี่น้องหมกป่ากะ
หมกปลาซิว
มา
หมกปลาซิวจังบ่ใส่ข้าวเบื่อ
อ๋อ อันนี้ปลาอย่างจะแม่
ปรากฏ
ปลากดนะบะหอ
ปรากฏปลา อหยังก็
ปรากฏว่าเป็นปลากดจ้ะพี่น้อง <laughs> ปลากดเหยื่อค่ะ แม่ก็เลยมาหั่นมาเฮ็ดเป็นชิ้นเนาะค่ะ
ทั้งปลากดทั้งปลาบึก
อ๋อปลากดรวมปลาบึกน้ำเนาะจ้ะ
ปลาข้อห้อม <laughs> หลายปลา
สมปิ <laughs> ห่อหมกสมปิปลา <laughs> ปลาบึกปลากดปลาข้อค่ะพี่น้อง แม่จะทำห่อหมก ใส่ผักชีลาวนะคะ ใส่ผักชีกับผักหอมบัวค่ะ แล้วก็ผักอีตูจ้ะ ผักงามๆค่ะพี่น้อง แม่ก็กำลัง ตำพริกข้าวเบื่ออยู่จ้ะพี่น้อง เตรียมใส่เครื่องปรุงเนาะค่ะ ตำพริกข้าวเบื่อให้แหลกนะจ๊ะพี่น้อง
ยายแดงส่วนไปกินลาบปลาข้าว
บะ
กินโลดวะ
อ๋อ แม่แดงเพิ่นชวนโทรมาชวนไปกินลาบปลาขาวจ้ะพี่น้อง
โมได้โทรแล้วไปบางหันอ่ะ
บะ อ๋อแม่ออกไปหาบะแม่ออกไปวันหนึ่งนะ
อืม
มันจะลาบปลาขาวติ
ลาบปลา ลาบปลาข้าวเด้อมาแรง
มื้อนี้แม่แดงเพิ่นกลับไปตึกป่าแล้วจ้ะพี่น้อง เพิ่นหมานมาค่ะ เพิ่นได้ปลาขาวเยอะค่ะ ได้ปลาขาวใหญ่มาเพิ่นจะเฮ็ดลาบค่ะพี่น้อง
ไม่มาปานใดดอก โลกลัวละ
บะปลาขาวโลกว่าเนาะ เพิ่นจะเฮ็ดลาบปลาขาวจ้ะแม่แดงก็เลยชวนแม่ไปกินลาบปลาขาวจ้า
โอ้ย
ใส่ตะไคร้นำจ้ะพี่น้อง แม่กำลังหั่นตะไคร้ ตะไคร้นี่จะตำใส่บ่หรือเอาคลุกใส่เลยแม่
ใส่โลด
อ๋อบ่ได้ตำเด้อจ้ะพี่น้องแม่ หั่นซอยเนาะค่ะ
แต่ผู้สิตำผู้บ่ตำก็ซอยใส่โลด
ซอยเป็นแว่นเป็นแว่นจ้ะ แล้วก็เอามาคลุกใส่เลยค่ะ เอามาปรุงใส่เลยเนาะจ้ะ แล้วแต่สูตรเนาะค่ะ อันนี้สูตรของแม่แม่แม่บ่ได้ตำเนาะจ้ะ หั่นแว่นฝานแว่นใส่เลยจ้า หั่นหั่นใส่ซอยเป็นแว่นเป็นแว่นลงใส่เนาะจ้าพี่น้อง จ้าเอาลงมาใส่ เตรียมใส่เครื่องปรุงเลยค่ะทีนี้ แม่ก็เทน้ำปลาร้าลงไปจ้าใส่ในโคกข้าวเบื่อ ผสมใส่พริกข้าวเบื่อจ้า
อ๋อบัดนี้จอนคน จอนคนโคลนโคลน
เดี๋ยว เดี๋ยวเอามาให้ เทน้ำปลาร้าลงใส่ละลายข้าวเบื่อให้แตกออกจากกันค่ะพี่น้อง แล้วก็เอาเทลงใส่หม้อเลยจ้าทีนี้ จวก น้ำปลาร้า พริกข้าวเบื่อ หัวตะไคร้ค่ะ
ผงนัว
แล้วก็ผงนัวลงไปจ้าพี่น้อง ผงนัวนัวลงไปเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปนอกจากก็ตามด้วยผักค่ะ แม่ก็จะหั่น ผักหอมบัวเนาะค่ะ แม่จะหั่นผักหอมลงใส่ค่ะ แม่จะ ถือกำแล้วก็หั่นลงเลยค่ะ ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากมายนะคะพี่น้อง เอาตามสะดวกนะคะ ครัวบ้านๆทำกินเองจ้ะ หั่นลงไปเลย ใส่ผักหลายๆค่ะพี่น้อง แซ่บๆหอมๆจ้ะ อันนี้ผักหอมบัวผ่านไปจ้ะ แล้วก็ตามด้วยผักชีลาวค่ะบัดนี้ หั่นลงไปเลยจ้า
ไปตักน้ำใส่นี่ไปตอนนี้ลากอีตู่
ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ผักอีตู่จ้ะพี่น้อง แม่ไม่ได้ใส่ลูกโดดป่ะจ้ะ ใส่พริกหลอ หมกปลากด ปรากฏว่าเป็นปลากดปลาบึก <laughs> ปลาขอค่ะพี่น้อง <laughs> ปรากฏว่าหม้อนี้เป็นปลารวม ห่อหมกปลารวมเนาะจ๊ะ ไม่ใช่เป็นแต่ปลากดอย่างเดียวนะคะ ปรากฏว่าเป็นปลารวม ก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันก่อนเนาะจ้าพี่น้อง ตำข้าวเบื่อใส่น้ำ น้ำห่อหมกจะได้ข้นๆบ่จ้ะแม่
เหนียวเลย
จะได้เหนียวเหนียวเนาะ จะได้เหนียวเหนียวข้นๆค่ะ ถ้าหมกปลาซิวปลาน้อยจังบ่ได้ใส่เนาะ ถ้าหมกปลาซิวนะใส่แต่ ตำ พริก แล้วก็ปรุงน้ำปลาร้าผงนัวลงไปเนาะจ้ะแล้วก็ผักหอม เดี๋ยวรอดูตอนแม่ห่อหมกกันเนาะค่ะพี่น้อง
ลึกไปถึงน้ำลายก็มีแปดเสาะก็ไม่ได้แล้วน้องนะมองเลยบอกอีติ้ง ติ้งมึงมาเด้อ
จ้าพี่น้องแม่กำลังห่อค่ะ
โอ้ยกะยะหลานนะก็ว่า
ห่อไปแล้วหนึ่งห่อหมก
อืม
มกไปเหรอ
หวานกะยาตกมานะคิดมัสลีแท้นะ
มกนกไปบะ
หมกปลาหมกปลา
ติ้ง
ว่าไป
ป่า
หมกป่า
มากขนาดอีติ้ง
ป่าไปเลย
หมกปลากด ห่วยบ้านนั่นล่ะ
หมกปลากดปรากฏว่าเป็นปลากด
ปลากดแน่ปลาข้อแน่ปลา
ใส่พริกหลอนำ
บึกแน่อยู่นี่นั่น
ป่าลม
ห่อหมกปลารวม
แข่งอยู่ก็เลย
แกงเบาติ
แกง
มีเยอะจากวัดเบาสิ
กินแกงเบา
อยู่เมืองลาวไปแล้วเบาหลาย
ยายแดงซื้อเบ้าน้ำเมียอันตุเหลิมมื้อนั้นมาแกง
อัน ไปตา ไปตาซื้อแท้ได้พอซื้อแท้ได้
อ้าวแกงแล้วก็คือไข่นี่แหละ
ห่อละสามบาทได้หาไข่ผุนเนาะ
ที่เอาแล้วก็กิน
อืม
เอากินดิบก็คือไข่ปลาแดงนี่แหละอันนางมันนะ
คือไข่ แกงสะไข่นะผักหวานสะไข่มันก็ไม่ได้รสชาติเปิดเบ้ามันก็
ก็หอม
จำเจียวปลาแดง
หอม
หอม
แล้วก็
หอมควายหอมโหนอน
ก็หอมหอม
อืม
จำเจียวปลาแดงแล้วก็กินกับแล้วได้
บัดแกงแล้วล่ะคันมันแตกออกแล้วก็บ่เหลือหยังเอ้ยดาราเหลือแต่กาบ
เป็นกะเป็นไข่เนาะเป็นคือแกงไข่นี่แหละ
แต่ว่าอันมันก็จะกิน
เบิ้งหมดแล้วก็ยังกินดิบ
เออ
จ้าแม่นแบบนั้นล่ะ
มันมีสกปรกแล้วมันมีแนวกินแล้ว
มันมีคือหนอนนะคะมันเป็นนางแล้วก็แซ่บอยู่คือหนอนก็เป็นตะย่านอยู่หั่นละวะ
มันบ่มันบ่ค่อยมีตัวหนอนนะมีตัวหนอนอยู่ตัวเดียว
อืม
ไข่เดียว
มันเป็น
อยู่นอน
นอกนั้นก็เป็น
นางแล้ว
มันบงโป้
นางเบิด
มันสิเป็นแมงจุดจีแล้วหั่นน่ะ
อืม
บงโป้มันนอน
มันอ่อนขาวๆพี่เราได้กับพุทธตะกี้แต่พุทธแมงกุดจีเมื่อแจวจะเถียงหน้านะ เมื่อปิ้งแล้วก็แจวแล้วแซ่บต้มน้ำปลาแดะเสือน่ะจำน่ะจะมันหูดับตาไม้
บรรยากาศหน้าบ้านค่ะพี่น้อง
ถ้าคู่มื้อนี่เราไปจำดิ
ลมพัดค่ะวันนี้ ลมพัดเย็น
ไม่อึดมันเยอะ อืม มันไม่ได้อึดแท้แซ่บหลาย
นั่งโซเล่กันค่ะ <laughs> ห่อหมกปลา ได้ไปสามหมกแล้วจ้า
แม่ก็นั่งท่อลมนอนท่อลมเลยเงินแล้ว นอนมืดมือเลยมือนี่นะ
มีได้นอนเบิดมื้อวานนี่ก็บ่ได้นอนเมื่อย
มือค่ะไม่รับ
<laughs> เมื่อวานนี้แห้งอากาศร้อน
เมื่อยจะว่าสิเป็นแนวอื่น
ได้นอนแล้วก็ได้แหง
บ่กินฮอดข้าวมันร้อนหลาย
มาตะวัด อ้าวเก็บเฮินถูเฮินถูเฮินแล้วแล้วก็โอ้ห้าโมงแล้วนอนบาดนี้ นอนก็ไม่ลุก
ฝ่านอนก่อน
นอนต่อยเบิ้งโทรทัศน์มานี่
ได้นอนพักเนาะนอนพักก็เอาล่ะ
ตอนแรกอ๋อไอ้เวมื้อนี้ไม่ได้เวเขาเลยดิมาฮดนี่ก็มาฮดเฮินแล้วก็แล้วล่ะนอนรอดแล้วมื้อนี้ เขาแรงก็จักไปกินเพิ่นละ ได้อยู่ปิ้งไก่ก็ได้ ปลาแห้งก็ได้ จะเลิกกิน
อ๋อลูกสาวสิ่งซาเล้งมา
ฮะ โอ้ย ปลาแห้งแซ่บมันก็มีอ่ะล่ะ อยู่ตลาดก็มีอึดมีเยอะปลาแห้งน่ะไปซื้อมาแกงมานี่นะ ภาพเดียวเท่านั้นบักใหญ่เลย
ได้สี่มกแล้วค่ะ
แล้วก็ อืม โอ้
มกใหญ่บ่ได้ปลากระได
แม่เอาพริกหลอลงใส่น้ำแม่
โอ้ยกินก้อนหมูเสือมะม่วงกระซอ ไม่ได้มะม่วงกระซอแล้วบ้านเฮา
ก็ได้ละเนาะ
อยู่อันทงนาปะลีไปมือนาเห็นอยู่
หน้ายายไหวนั่น
นาอัน
โอ้ยมันก็อยู่หน้าเยอะบ่อยคนเนาะ
เด้
เยอะ ห่วย
กดออกแล้วว่าขยะก็ได้
กดไม่เป็นแล้วเขามาจะกด เจ้าเนี่ยไปกดโทรศัพท์ได้ผมวะโอ้ยเขาละเอาเบอร์กูไม่ได้เงินจักบาทด้วยโทรศัพท์ <laughs> เจ้าเนี่ยไปเอสผมวะ
มื้อวาน มื้อวานนี่ผัด ไว้นึง
หมุนเวียน
ห่อเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาไปค้างหม้อนึ่งค่ะ
หมุนเวียนหมุนเวียนกินอันนี้เอสกินตลอดยาปีนะโอ้
เห็ด
ย
ห่อหมกปลาเสร็จแล้วจ้าพี่น้อง นี่กำลังค้างหม้อนึ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะจ้าพี่น้องหนิงก็ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ ถ้าชอบวิธีการ ปรุงการทำห่อหมกป่าของแม่กะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจช่อง ให้หนิงได้ทำคลิป ให้พี่น้องได้รับชมต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันนะเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้หนิงกับแม่ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า ห่อหมกปลาเสร็จแล้วจ้าพี่น้องสุกแล้วค่ะ ห่อหมกปลาสุกแล้วจ้าพี่น้องมาเด้อค่ะมากินข้าวแลงนำกันจ้า ห่อหมกปลา แซ่บแซ่บนัวนัวๆครัวแม่เประเบือจ้า <laughs> มาเด้อค่ะมากินข้าวนำกันจ้า